ปี 2017 เดือนธันวาโพสต์ของผมเนี่ยผมโพสต์อะไรบ้างมันก็จะเรียงตามนี้ทั้งหมดเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมนายตึ๋งหนืดอีกเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมน่าจะเคยได้ยินข่าวนะครับเกี่ยวกับคนคนหนึ่งที่ไปสมัครเรียนไปสมัครทำงานนะครับแล้วบังเอิญสถาบันที่เขาจะเข้าไปทำงานหรือว่าจะเข้าไปเรียนเนี่ยแอบมาส่อง Facebook ของเขาแล้วพบว่าทัศนคติต่างๆบน Facebook เนี่ยมันค่อนข้างไม่ตรงกับที่เขาต้องการเขาก็เลยปฏิเสธคนคนนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเข้าเรียนหรือว่ารับสมัครงานนั่นเองนะครับใช่แล้วครับมันมีบางช่วงเวลาแม้แต่ตัวผมเองเนี่ยโพสต์อะไรที่มันไม่ค่อยดีหรือว่าไม่ค่อยได้ทันคิดหรือว่าที่หลายๆคนชอบพูดกันก็คือรู้เท่าไม่ถึงการนั่นเองนะครับแต่เราโพสต์ไปแล้วบางทีก็โพสต์ไปนานมากจนลืมไปแล้วนะครับสุดท้ายเนี่ยก็มีคนมาค้นมาดูว่าเราเคยโพสต์อะไรแบบนี้ไปจนทำให้ส่งผลเสียกับเราไปมันก็มีนะครับวันนี้นายตึ๋งหนืดเลยจะมาแนะนำวิธีการลบโพสต์คอมเมนต์แท็กต่างๆที่เราเคยมีปฏิสัมพันธ์หรือว่าเราเคยโพสต์ไปนะครับไม่ว่ามันจะเก่าแค่ไหนกี่ปีก็ตามเราสามารถเข้าไปเช็คแล้วลบมันในทีเดียวได้เลยครับไม่ต้องไปนั่งไถฟีดแล้วลบทีละอันให้เสียเวลานะครับไปชมวิธีการลบกันเลยครับผมเอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกเนี่ยให้คุณผู้ชมเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Facebook ได้เลยครับ ปึ๊บพอเข้ามาในแอปพลิเคชัน Facebook แล้วนะครับให้เราไปที่3ขีดทางมุมขวาบนตัวนี้นะครับเข้าไปเลยปึ๊บพอเข้ามาในเมนู3ขีดแล้วนะครับให้คุณผู้ชมเลื่อนลงมาเลยครับคุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามันมีเมนูการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวครับคลิกเข้าไปเลยนะครับปึ๊บ จากนั้นเมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับให้คุณผู้ชมเข้าไปต่อกันที่การตั้งค่าครับ ปึ๊บ ในนี้ก็จะเป็นหน้าตั้งค่า Facebook ของเรานะครับให้คุณผู้ชมเลื่อนลงมาเลยครับ จนเจอเมนูบันทึกกิจกรรมตัวนี้ครับในหัวข้อข้อมูล Facebook ของคุณนะครับแล้วก็บันทึกกิจกรรมนะครับให้คุณผู้ชมเข้าไปเลยครับปึ๊บ โอเคครับพอเราเข้ามาในหน้าเมนูบันทึกกิจกรรมแล้วนะครับซึ่งหัวข้อหลักๆก็จะมีอยู่2หัวข้อด้วยกันนะครับนั่นก็คือปีกับหมวดหมู่นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูทีละหัวข้อนะครับอย่างเช่นหัวข้อปีนะครับผมจะคลิกเข้าไปเลยปึ๊บตรงนี้ถ้าคุณผู้ชมต้องการลบปีไหนนะครับก็สามารถเลือกได้เป็นรายปีเลยครับสมมุติผมลบปี 2017 แล้วกันปึ๊บ โอเคตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในปี 2017 แล้วนะครับต่อมามันละเอียดกว่านั้นครับคุณผู้ชมเราสามารถเลือกเดือนที่จะลบได้นะครับ เห็นไหมครับพอคลิกเข้ามาในหัวข้อเดือนแล้วเนี่ยมันก็จะมีลำดับเดือนทั้งหมดให้เราเลือกนะครับสมมุติผมเลือกเป็นเดือนธันวานะครับปึ๊บ ต่อมานะครับจะเป็นหัวข้อหมวดหมู่นะครับคลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บตรงนี้พอเข้ามาแล้วนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันจำแนกหมวดหมู่ละเอียดมากๆนะครับโดยจะมีให้เราเลือกหลายแบบเลยครับไม่ว่าจะเป็นโพสต์ของคุณการแท็กของคุณการโต้ตอบการโต้ตอบที่นี้หมายถึงเราไปคอมเมนต์ของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับหลักๆที่สำคัญเนี่ยก็จะมีอยู่3หัวข้อด้วยกันหรือคุณผู้ชมจะเลือกทั้งหมดก็ได้นะครับในที่นี้ผมจะเลือกเป็นโพสต์ของคุณนะครับก็คือโพสต์ของเรานั่นเองคลิกเข้าไปเลยปึ๊บ หลังจากที่ผมกำหนดค่าด้านบนทั้งหมดแล้วนะครับ สรุปออกมาก็จะเป็นโพสต์ต่างๆ ตามนี้เลยนะครับ ก็คือปี 2017 เดือนธันวาโพสต์ของผมเนี่ยผมโพสต์อะไรบ้าง มันก็จะเรียงตามนี้ทั้งหมดเลยครับคุณผู้ชม ซึ่งมันก็จะทำให้คุณผู้ชมดูง่ายขึ้นนะครับว่าเดือนนั้นปีนั้นคุณผู้ชมโพสต์อะไรไปบ้าง แล้วคุณผู้ชมก็สามารถเลือกได้เลยครับว่าโพสต์ไหนเนี่ยที่คุณผู้ชมอยากลบ เราก็มาเลือกลบได้เลยครับที่ 3 จุดด้านหลังโพสต์นั่นเองนะครับ สมมุติผมจะลบโพสต์นี้นะครับ เราก็จะคลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บพอคลิกที่ 3 จุดแล้วนะครับ มันก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาด้านล่างแบบนี้ครับคุณผู้ชม โดยมีให้เราเลือกอยู่ 5 เมนูด้วยกัน อันแรกก็คือดูโพสต์ดังกล่าว อันที่ 2 แก้ไขความเป็นส่วนตัว อันที่ 3 ซ่อนจากไทม์ไลน์ อันที่ 4 ย้ายไปที่คลังนะครับ คลังเก็บโพสต์ส่วนตัวนั่นเอง และสุดท้ายก็คือย้ายไปที่ถังขยะ นั่นก็คือการลบนั่นเองนะครับ ผมต้องการลบนะครับ ผมก็จะมาคลิกที่ย้ายไปที่ถังขยะนะครับปึ๊บพอเราคลิกมาแล้วก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาถามอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็เลือกย้ายไปที่ถังขยะเลยครับปึ๊บ เรียบร้อยครับ เพียงเท่านี้เนี่ยโพสต์นี้ก็จะหายไปบนหน้าไทม์ไลน์ Facebook ของเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาเพิ่มเติมกันอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเลือกเป็นหัวข้อการโต้ตอบแล้วกันนะครับ คลิกเข้าไปเลยปึ๊บ พอเข้ามาในหัวข้อการโต้ตอบแล้วนะครับ ในนี้เนี่ยก็จะเป็น list ทั้งหมดเลยครับที่ผมไปโต้ตอบ ไม่ว่าจะเป็นการคอมเมนต์หรือว่าถูกใจโพสต์ของใครนะครับ มันจะแสดง list ออกมาตรงนี้ทั้งหมดเลย ซึ่งเราสามารถลบได้ทั้งหมดเลยครับ ก็เหมือนเดิมก็คือคลิกไปที่ 3 จุดครับปึ๊บ พอคลิกมาแล้วนะครับ มันก็จะมี pop-up เมนูเพิ่มเข้ามานะครับ นั่นก็คือการดูโปรไฟล์แล้วก็การลบนั่นเองนะครับ เราก็เลือกการลบเลยครับปึ๊บ เรียบร้อยครับ การแสดงความคิดเห็นหรือว่ากดถูกใจในโพสต์นั้นเนี่ยก็จะถูกลบออกไปนะครับ นี่ก็เป็นวิธีดีๆ ที่น่าใช้มากๆเลยครับคุณผู้ชม และนี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับการลบโพสต์คอมเมนต์แท็กต่างๆ ที่เราเคยโพสต์ไว้เมื่อหลายปีมาแล้วนะครับ ซึ่งบางทีเราอาจจะจำไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับ และมันส่งผลเสียกับเราเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปลบได้ด้วยวิธีนี้เลยครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมสุดท้ายนี้ฝากกดติดตามช่องของนายตึงหนืดอีกเช่นเคยครับนายตึงหนืดจะนำอะไรดีๆ แบบนี้มาฝากคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบาย ขอให้ได้งานกันนะครับ